ตอนนี้นะครับผมแวะมาทำธุระที่บ้านนะครับ แวะมาดูกระต่ายด้วย ก็กะว่าจะทำความสะอาดคอกกระต่าย แล้วก็พากระต่ายตัวนี้กลับไปอยู่ด้วยเลยนะครับ นี่แหละครับพอมาถึงก็ไม่พูดล่ำทำเพลงนะครับ เตรียมอุปกรณ์ทำความสะอาดนะครับ ก็จะตัดขนให้น้องกระต่ายเลย เรียบร้อยแล้วครับ ตัวนี้นะครับน้องแพนด้านะ ตัวนี้ชื่อแพนด้านะครับ ก็หล่อขึ้นมาประมาณหนึ่ง เดี๋ยวผมก็จะใช้กรรไกรตัดเล็บเนี่ย ตัดเล็บให้น้องเขาด้วยนะครับ เพราะว่าเมื่อกี้แอบเห็นเล็บน้องเขายาวนะครับ เอาละครับ ก็ไปลุ้นกันนะครับว่านิ้วจะขาดไหม กระต่ายเล็บยาวนะครับ นอกจากจะทำให้เขากระโดดไปมาลำบากแล้วเนี่ยก็เป็นแหล่งสะสมของเชื้อโรคอีกด้วยนะครับ เวลาเขาเกาหูเกาตานะครับ สมมติเล็บไปโดนตาเนี่ยก็จะทำให้ตาอักเสบหรือติดเชื้อได้นะครับ พี่น้อง ตัดขนตัดเล็บเสร็จแล้วเนี่ยก็ใช้ผ้าชุบน้ำมาเช็ดขนเช็ดใบหูให้เขานะครับ เขาจะได้รู้สึกสบายตัว เนี่ยนะครับ หลังจากที่ผมได้ทำความสะอาดให้น้องกระต่ายแล้วก็รู้สึกว่า ดูสุขภาพดีขึ้นมาโดยประมาณหนึ่งเลยนะครับ ดูสะอาดสะอ้านขึ้น
A few moments later.
ก่อนอื่นเลยเนี่ยผมก็จะขอเกริ่นก่อนสักหน่อยนะครับ ว่ากระต่ายตัวนี้มีชื่อว่าน้องแพนด้า ผมเอาไปเลี้ยงไว้ที่ต่างจังหวัดนะครับ แล้วก็เทศกาลหรือว่ายามว่างเนี่ยก็จะกลับไปทำความสะอาดคอกระต่าย แล้วก็ดูแลในเรื่องของสุขภาพนะครับ ก็ทำแบบนี้อยู่เรื่อยๆ ก็อย่างที่เห็นนะครับ กระต่ายตัวเนี้ย ขนเนี่ยเป็นสังกะตังนะครับ แล้วก็มีในส่วนเรื่องของฉี่นะครับ กัดพวกผิวหนังเขาอักเสบบ้างเป็นบางส่วนนะครับ ผมจึงเอากลับมา ดูแลในเรื่องของจุดนี้นะครับ ก็ตอนนี้อายุประมาณ 3 ปีเศษๆได้นะครับ ด้วยความที่เราห่างกันนานนะครับ ตั้งแต่เด็กเอาไปเลี้ยงไว้ตั้งแต่เด็กเลยนะตัวเนี้ย ก็ทำให้อาจจะจับไม่ค่อยได้นะครับ แต่ว่าผ่านมา 2 เดือนเศษได้นะ ก็จะจับได้ประมาณหนึ่งนะครับ นะครับ ก็จับได้ประมาณหนึ่งนะครับ ถ้ากระต่ายมีพฤติกรรมแบบนี้นะครับ เวลาเราไปจับเนี่ยแล้วก็เขาจะเอาหัวดันมือเราออกแสดงว่าเขารำคาญนะครับ เราก็ไม่ต้องไปเซ้าซี้เขา คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ